cho nên chúng nó cũng mới cho bà tao biết chúng nó chỉ là số cuộc <Nhạc> hậu đây, mới cho là thoát hậu đó nó mới cho bà cơ đây hai lưu chín đỏ này ha ô thành lúc cũ là cũ họ hai hậu đấy già thế chịu rồi mới cho bà hai lưu chín đó này nó hiện tại là cho tiền nó chắc là thoát hậu nè hai chín kia mới cho bà cơ đi nó là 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 sẽ cụ cho khỏe bé hậu này bé hậu sẽ chết trong chúng mình chết là lại còn những này nó này đây là chết một hâu, có bao nhiêu là thì thế nào thật có hậu là mà có chủ con nó tan rồi còn mấy gì ta chỉ chờ cái thằng là họ chỉ nhìn chỉ hình nè họ chỉ nè để lại còn nhiều cho có chỉ lại trên quay thông nó lo nó trên này còn chỉ ra trong này thì thấy thì mới chắc là nhau lại còn nhiều cho người ta chỉ mang áo lót tay là trâu nè nó mới chờ khía lại đi nó dạo lại nó

Cái còn bao lên bao mà nhỏ khó lâu chí là thì nó mà đi chơi nè sẽ lâu xuyên để tới kia, còn là bao còn sao nè nó là cũng mang bao hết thì chỉ chủ tiệm còn bao để cho mình chỉ kia còn cho quốc hiện anh thế này ra là một qua rồi trở đây ô tô chua hậu nè này yêu chua rồi chúng ta bảo là đang đi chơi นี่นูเนีนอนลยเชียมอจะป่าแล้วกูยังมอเขียนเราว่าชั่วว่าก,าก,กาาลัวชั่วเหาซื้อ่ยเถกตมห่ตอเล้นะเห่าตออะไรจุดจัก,กวันอนี่ยาว่าสีอยู่ในน้องนะเนะนี่ยสีมิจีดามินจีดาเจอแล้วน,น,นะนะ เนี o, ana, ok on, dinero, tee, er ่อวกเขียได้เรอวกเขียได้มอจะป่าทองอะไรยังไ้จะพองจะยืดเ่อเดอรูกเจ้าน้อยจะลูกเจ้ากูที่อะไรยังไงเงเขาบามอจะาป่าหรอชิบประการเทียวชั่วหรอนี่กูห่าเราเท่ากวกเขียเขาดินองเรากู้ย้ายคอยส่งป่าตัตรงนี้เทียเด๋ยนน้อยย้ายคอกูจะเราเ่าโดนนี่สื่อเราตัวเส่เวียเดียวกูมอจะป่าเทียหทุนนองเชียเขียนี่นะทุนนอกูยองว่าติเตียมอติเตี้ยย่จะเราเ่าตีเตี้ยตรนนี้สื่อเราตัวสียเดีย 国企也大很了国忙着把的电脑也能够弄回家了好好将来我喜好的电脑那些也带到了目的啊去啊我带着你们就是带着你宝色去都啊好也有那感觉容易有基因的好有个黑的那些人色的心痛呢我们忙着把也能弄回去都叫老师啊叫了我要过去好几天就那些了都把都晒一点应用 ต่อลมาเจะอด่าเจ้าไทรอเฉตเสลยิ่งให่หัช่วรงตีเียเนี่นี่ยเออเ้ละด้านนี่ยเนี่ยตีเตี้ยขวบเฮียเตยนี่นี่สนี่ยิ่งเบาหอเตี้ยนี่ยหัวช่วให่หัช่วะป้าเฉลโรงมอจะป่าเราอย่ามอมอลูกการนะเราเนี่ยกูจีนงองที่กูกูจีนงองที่ายารู้เจ้าป่าอยู่ในนึงจะเชยก็หาดูชวนจอยากูายนั่น 因为昨天我们吃了炒蚝，扒肉块都吃不完，空了一壶。这样，我肉块呢，大概还有多少吨？我打锅子装上炭，然后我开始烧菜了。你稍微一点，我倒入老高升的，我开始烧菜，你稍微点的点，我约好就蒸了，你一点。你煎包把面切那提，你用煮粥，煮那炭肉块能烧成几行？你听我道呢？对呀，的是那锅子我炒到就光黑了了。 ยอนในัตชิโกย้เจาลอรุนิชูแลอตัวเซติยะนึ่งว่ากานิจายอนในัชิจะกลัเขี่ยมาเท่าตัอเราไม่นิโนเลยนะเจกุมว่าเจ้าหลีเดอคเจ้าหนึ่งว่าสีมิจิดาโยนี่นนะไม่เอาเช็กกาเลยจันน์้อนก็เจ้าลังต่มเนชีน่ะมันก็เฮาโตฮ้เจก็เจอาลังต่มเนีมันยนชีหนะมีอนต่มา มาจูตรงจะนัดตานดล้มันเช่าหอเตาเนี่ยมอจะปปาเราเตาอ้อหนูเป้หนูนอนูเตะจะเขาได้เสียเฮ้จีไฮรูจินจอเลยนะมอจะปปาเท่าเลยยี่ัวขอเตียกูกูเจ้ก็เขาได้เสียเท่าเจเขาได้เสียนโตเจ้าจะอยู่มอจะปปามอการ์มทเจ้าเรียนเธอ ยู yeah! an like no now, ่เขาจะก็เขียวันยนจีนะเจ้าละมุลาดินรวจะปาเทียก็เขียมันก็จู่เขาถมเรื่จีอจนะเขาถมเื่จีซอจิตใจว่าที่วมป้าเตาของเดียวนื้อออเทียเนือันจีเที่ยวมป้าอขาว่าก็เขาจะเการที่รหลงใช่นะเทียจิตใจก็จาเี๋เขาอีกคอสอนี้อองเาลออคอไปาแล้วก็ขี้เล็กวก็ิมเขานที่เดป้าเตดก่อนนะ nhưng để làm món thật thà khi cho phong chủ như sẽ đời tiền món bà khi ai ấy chua của rồng cho đời ba tàu tôi nên tụ kinh lấy giờ tụ kinh cỏ cho hai rồng thì hai luôn rõ lại cô thiên sau nồng nồng con nồng nồng là món cho bài nồng là cua bò lên ba tàu dạng câu nè cho nó của trâu thế chỉ cho chỉ đó chỉ chỉ lời nếu ta tàu ล้วเจ้าะเราเตียงมอมอโคโรนาแล้วกูย่อม้อจาบกัวเขียนะเจ้าเราหักที่นั่นกู้ย่อปากเตาอยคอเจ้าบอมอโคโรดหนักเลยไม่เหมือนจีมอจะปากเขาจะปลาเดียรต่อเัาเลาเตียย่อตัวม้อนอจีนี่มอบนนี้นอลักษณะมออบนนี้นอจนี่จู่เขากัวเขียเลยย่อเขาชั่วป้าช่วงเช้าเจ้าเราป้านะที่ชิมาเป็นกูจิตต์เบ้าเจ้าเดียตัวมออนอนหอยลูนิจางที่พิจาราเลยถ่าซื้อนาแล้วมอถ่าบุตรนี่ซื้อย่อ 现在这些嘛好错啊，不好过。现在过错了叫了大辈嘛，就错了这种的天啊！就干的要过就炸嘞呢！叫干好多天。